สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆ เมื่อวานนี้เราได้ชม คลิป เรื่อง อาหารดีมีประโยชน์ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กันนะคะ เด็กๆ
ไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 2 เรื่องความสำคัญและประโยชน์ของอาหารกันค่ะ อาหารที่มีประโยชน์เมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ตามวัยค่ะ ต่อไปเรามาดูอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อเด็กๆรับประทานไปในปริมาณที่มากนั้น เด็กๆก็จะกลายเป็นโรค โรคนั้นชื่อว่า โรคอ้วนค่ะ ดังนั้นความสำคัญและประโยชน์ของการรับประทานอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เด็กๆควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ชมคลิปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องความสำคัญในการรับประทานอาหาร เด็กๆได้ทราบแล้วใช่ไหมคะ อาหารอะไรที่มีประโยชน์ และอาหารอะไรที่ไม่มีประโยชน์ เด็กๆก็เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูเสนอใบงานใบนี้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะรูปอะไร ปลา เด็กๆต้องทานปลา เด็กๆจะได้เป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ แล้วร่างกายเราก็จะได้แข็งแรง ค่ะ วันนี้คุณครูอีฟกับคุณครูเล็ก ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ